สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิร์ดสุขุสุคนเด้อสบายดียามแรงๆอันนี้ก็สิมาลกกะพี่น้องสูบน้ำใส่กะแล้วก็สิลกกะกับแม่อ้วนแล้วก็เอื้อยแมวพี่น้องเอื้อยแมวน้องดาว
สบายดีสบายดีโลกก้าโลกก้า
มาลกกะซอยยายอ้วนมื้อนี้
โลกก้าเท่าแห้ง
มาเด้อมาเด้อพี่น้องบ่าวแพงก็สิ
เด้อมาเด้อมาโลกก้าเด้อ
ลงมือมือแรกพี่น้องสิลกกะ
มือแรกมือแรก
หาสิรอดหรือบ่รอดผู้มื้ออื่นมื้อฮื้อบ่าวแพงก็ได้ดำนาแล้วพี่น้องมื้ออื่นนี่ก็สิลกกะลกกะสองมื้อพี่น้อง
เด้อมาเด้อเลือกดำหน้าโลกก้านำกันเด้อ
มามาพี่น้องบาทนี่มามาลองลกกะน้ำบ่าวแพงลองเบิ่งปีแรกพี่น้องเอ้ยครั้งแรกบ่าวแพงก็ได้หลังจากไปอยู่กรุงเทพปีนี้หลายปีปีนี้สิมาเฮ็ดนาโลกา
ดีเด้อนางดาวเดี๋ยวก็
โอ้
อืม
สบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนโลกานำกันอืมมามาพี่น้องหน้าหน้าเลยมื้ออื่นกะบ่แพงกะสิไปพุ่นแหละพี่น้องเทบ้านเทพื้นบ้านซอยแม่น้องลิงวันนี้รอบค่ำออกมาลกกาซอยยายอ้วน
โลกก้าคนงานยังบ่มาพี่น้องเอ้ยโลกก้าสองสามตาเปียกมันสิพ่อดำหรือบ่แหละ
บ่แพงกะบ่ได้ลกหลายปี <laughs> ยังคือเก่าพี่น้อง
คือกล้องบ่เห็นแจ้งสบายดีเด้อ เอฟ ซี สุขุทุกคนมาลกอาดับยายอ้วนเด้อ
อืมพี่น้อง
ลูกหลานไรอ้วนนี่แหละนี่ก็มีลูกก้าซอยมีคนงานพี่น้องเอ้ย
คนงานมื้ออื่นก็เจ้าว่าหลายได้หลายคนบ่จักรอพังเบิ่งว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะพี่น้องบ่แพงก็บ่อยู่สิได้เริ่มไถนามื้อฮื้อสิเป็นมื้อดำมื้อวันอาทิตย์ลกก้านี่เริ่มลกแต่มื้อนี้แล้วก็อีกมื้ออื่นวันเสาร์วันอาทิตย์ก็เป็นมื้อลงมือดำนะพี่น้อง
นะ มามาพี่น้อง มามา ลกไปเลยๆพี่น้อง
ถ่ายใหม่บ่นะ
<laughs> อ๋อ เก่า
ต่อใหม่บ่
ได้จักหมัดแล้วแม่
ห่วยของแม่นะบ่ได้นับของเอื้อยแม่เอากับ ของยายกวน ได้หกสิบหมัดเด็กเช้ามาหาเพน
นี่เอื้อยก็ได้หาสิบ
คนละหกสิบบ่
บ่
รวมกัน
บ่
ของแม่มึงก็จะว่าได้หาสิบบ่จ้า
ของอันยายกวนน่ะได้หกสิบ ถึงห้าสิบป่ะแม่
หกสิบ
หกสิบของอันแม่ดาวได้
หกสิบห้าสิบ
ได้ห้าสิบ ของแม่บ่ได้นับแล้วแม่ก็ของ บ่ได้นับปึง ตัวเองลกเอาเอง
อืม
บ่ได้นับเบิ่งผักมัดก้าน
บ่ได้เฮ็ดนามาหลายปีพี่น้องบ่แพงก็ได้
ไปเมืองกรุง
ไปอยู่กรุงเทพหาหกปี รวมๆแล้วสิบกว่าปีพี่น้อง บ่แพงนะ ปีนี้ยายอ้วนบ่ให้ไปไสเลยว่าซั่นเฮ็ดนา <laughs> โลกะนำบ่าวแพงเด้อเบิดสุขุสุคน มันคือก้อนขี้ดินตะติดขึ้นใหญ่แท้นี่
เออเนี่ยว่ามันบ่ได้อันนั้นเด้
บ่ได้แช่น้ำเฮิง
เฮาบ่ได้แช่น้ำมันเด้น่าสิสูบบ่ได้คืน มันต้องพอดีเฮาลกอันนี้มันยังดินเหนียวอยู่
โอ้คือ จูบเมื่อคืนนี่จูบกับน้ำเบิด
มื้ออื่นเช้านี่แหละสิลกม่วนก็แพง ตัวมื้ออื่นมันดินหล่มเด้เฮาเต็มก็ออกง่ายเด้ ตัวมันได้คืนน้ำเลยมันก็ถูกใส่เช้านี่มันเหนียว
จูบ
กะก็กำลังงามพี่น้องเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง
เหนียว
หอบๆตากะเขียวเอ้าเลย อืม โอ้
ไงพี่น้องขี้ดินในก้าเบิ่งไง ก้าหากระโบมน้ำติดเหนียวขนาดถ้าบ่มีน้ำนี่บ่ได้
ติดเหนียวขนาดเอมแอล
เออ เตะยังเป็นปุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย ดินก็จะเป็นด่างเลยเด้อจะได้กินไม่ใช่ช่องห่างเลย
ลกดาวลก ลุย
โอ้ย
ได้จักหมัดเลย แต่เสามัน
โอ้ยกับแม่หั่นแหล้ว
ได้ฮอตสิบหมัดอยู่บ่ดาว
ได้อยู่บ่ได้แวะสิมา
ครับ
จะลุกอีกว่า
ผลมากกับยายกวนเลี้ยวกันสิเว้าบ่ ซี่กัน ไล่ยายกวนออกหอกยายกวนก็ซี่เขามากล้างามหมูกล้า
ว่าเล่นใช่เล่นกลัว
เจ้าหนอก็มาเอามองมองไฟแม่บ่
ฮ้อนพี่น้องเอ้ยฮ้อน <laughs> แดด
ห่วย อันบ้านได้ได้ก่ออีดาวมื้อเช้านี่แม่
อันไหน
อันสิไปโลกกาไม่เฒ่าเพิ่นมึงว่าบ่เย่บ่บัดมาแล้วพอเตกาพอก็ก้อยเมื่อยแล้วบัด
เออ เห็นดิเป็นลูกกามเขาแดงด้านมัน ยี่ว่าซั่น มาเพราะก็ไก่ไก่พระ ง้อยง้อย
เตรียมดำนา มือฮื้อกระดำไห่ใหญ่พี่น้องดำไห่ใหญ่พูดแหละหน้าไห่ใหญ่
ให้ใหญ่เข้าต่ำเข้าสูงพุ่นแหละพี่น้องก็สิเคยเห็นเนาะยายอ้วนหวานก้าปีกายนี่ มันสิมีข้าวเตี้ยข้าวสูง ปีนี้คือสิบ่เป็น ข้าวสูงข้าวต่ำดอกพี่น้อง ปีกายนี่ได้ข้าวสองแบบนี่ จนถามว่าไผก็อยากได้พันธุ์มันผู้บ่
ข้าวท้องสั้นในปีกายเนี่ยพี่น้อง
เอาไว้เพิ่น
ข้าวบ่แพงปีนี้จักสีมีหรือบ่มีเพราะว่าคัดออกแน่แหละแหละพี่น้อง
ใช้อันนี้แต่บัดคนมาบ่
คัดออก
คนก็คน คนก็ไหวบ่ คนก็แดงค่ะ
บ่ ของแพงเราคนลงนองแคมเทียงนี่เด้
เออน้อง
อืมเราว่าย่านน้ำบ่กุ้มคืนมันสิได้พอสะตุจูบได้แต่สำลกเลยสิไปแสก้าเมียนบ่อื่นเจ้ามาเลยย่านหมดคันสิ
ดีแต่บ่มีหญ้าพี่น้องโอ้ คักอย่างเดียวบ่มีหญ้า
ยังบ่ทันเกิดพี่น้อง
หญ้าบ่ทันเกิดเนาะได้ลกก่อน ก็เลยลก มื้อนี้สิลกม่วน มื้อนี้จูบน้ำเขามื้อแรกสูบน้ำเขามื้อแรกพี่น้อง มันอาจสิก้อนดินยังสิเป็นก้อนเพราะว่า มันหากระสูบเขา
บ่ทันได้บ่มสิส้ม
แน่ ปีนี้กับพี่น้องสิได้เห็นบ่าวแพงดำนาพี่น้องเอ้ย จักสิ
บ่ได้นำหน้าสิเข้าสิบปีเลย
จักสิรอดหรือบ่รอดยันเจ็บแอวกงโกกงโกอยู่
กินยาดีเจ็บแอวเอา
บ่มีนะ
บ่มียาดีเจ็บปอกเจ็บแอวดอกเจ็บก็เฮ็ดไปเรื่อยๆมันหักสิชินเอง
เจ็บแอวเจ็บมือและบาดนี้
บ่ใส่
ธรรมชาติของคนเฮาเนาะ
ดำมือแรกสิเจ็บมือและพี่น้องเจ็บแอวเจ็บมือมือโพง เจ็บโปมือเด้
เฮ้ยอันนี้ก็กล้ายังอ่อนอยู่ กล้าแก่ที่เขางั้นให้คอยเขาฮะ
ดึงหัวดวนแล้วบ่
หัวดวนให้จับ
ดึงหัวดวนดึง กะหยา
เห็นบ่แสดงไปลูกสอยคือหนังคนเที่ยงยังไง
โอ้ยหอนพี่น้องเอ้ยนี่แหละเศร้าให้เศร้านา ฮอดหน้าหน้ามากก็เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าพี่น้อง เด้อ เอฟ ซี เบิดทุกๆคน มาลกกะ
มาโลกาตากแดดน้ำบ่าวแพง <laughs> บ่าวแพงตาแดดตากแดดหน้าดำปื้อๆพี่น้อง
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนแดดแดด
แดดก็แดดแท้ๆได้
โอ้เสียงเยอะอ้วนรถกุดกุดกุด
ใหญ่กวนข้าวไปขึ้นครัวมากมันเห็นเนาะ มันใจนอนกินกอกๆมันทันตื่น เคยแห้ง ดึงจนหอดหกสิบหมัด อีดากับอีดาวสองคนยังบ่อน ต่อคนนะ รถกาสมควรที่ไหนมัน เอาตุ๊ตุ๊
แดดคักพี่น้องเอ้ย เฮ้ยฮ้อนแดด
ผู้แถวฝั่งไอ้ทางเบื้องนะคือเสียงจักจูบน้ำเนาะเขาจูบน้ำตกกะเขาจูบน้ำดำมา
ฮะข้างหน้าทุกทาง
อืม
อืม เตะกะก่อนเตะก่อนได้พี่น้องเอาขี้ดินออกนี่ เบิ่ง อ่า พี่น้อง ยายอ้วนมัดกะ
โลมันก็ฟูตัว
อ้าวพี่น้องมาฮอดในบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เด้อ มื้ออื่นก็ลกต่ออีกพี่น้อง มื้ออื่นลกต่อมื้อฮื้อนี่ก็สิดำมื้ออื่นนี่บ่าวแพงสิบ่ได้ออกมาสิไปซอยแม่น้องลิงก่อนพี่น้องสละเวลาไปซอยเพิ่นก่อนเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้บ่าวแพงเนี่ยเด้อพี่น้องสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้
สบายดี สบายดีเบิด
อ
คนเด้อที่บ่แพีง
สบายด
สบายดี